สวัสดีทุกคน หวังว่าคงจะสบายดีนะ ฉันเวโรสกาเมเดและขอแนะนำให้รู้จัก Hellhound ของฉัน Vortex
สวัสดี ฉันวอเท็กซ์
พวกเราทั้งสองคนมาจากช่อง Neocross นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบผลงานของพวกเราเรื่อง Helluva Boss ใช่ไหม Vortex มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ฝากติดตาม Helluva Boss จากช่อง Neocross ด้วยนะครับ
แล้วพบกันนะคะใน อี พี ต่อไป หวังว่าทุกคนจะคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ และสำหรับพวกที่คอยก๊อปงานของคนอื่นเขา อย่าลืมแปะเครดิตให้ด้วยนะ แล้วเจอกัน อี พี หน้ากับ Helluva Boss บ๊ายบาย